บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับให้หยุดการเผาทุกชนิดนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรรัฐมนตรีช่วยนะครับฝากถึงข้าราชการ ลูกจ้างพนักงานของเรานะครับที่อยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ช่วยให้ความรู้และเข้าไปหาพี่น้องเกษตรกรนะครับขอร้องขอความร่วมมือในการหยุดเผาทุกชนิดนอกจากนั้นมาตรการเข้มก็คือนะครับ พี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับการอุดหนุนว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องวัตถุการเกษตรต่างๆนะครับถ้าท่านยังเผา ยังมีการเผาอยู่นะครับทางกระทรวงเกษตรจะงดการให้การอุดหนุนนะครับ
แล้วก็มีโรงงาน 5-6 โรงงานประกาศไม่รับซื้อ อ้อยที่เผา ซึ่งน่ารักมาก ต่อไปเนี่ยเราก็คงต้องขอความร่วมมือจากภาคเอกชน และภาคประชาชนว่าต้องให้รับผิดชอบต่อสังคมบ้าง ลูกไล่ตัวเองเผาอ้อยก็ไม่ควรจะรับซื้อ ต้องมีการเตือนกัน หรือไม่ก็ส่งเสริม ให้เขาตัดใบ เอามาขายเป็นไบโอแมส เขาก็ยังได้ตังค์ใช้คุ้มค่าแรงที่ไปตัดไม่ต้องเผา นะครับอันนี้วันนี้ PM 2.5 เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เอาข้าวโพด หรือว่า สั่งข้าว วันนี้ต้องมีมาตรการเด็ดขาด ที่จะไม่ส่งเสริมไม่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่รับผิดชอบ เพื่อให้ PM 2.5 ลดลงให้ได้ กับสิ่งที่เป็น PM 2.5 ต้องเอาจริงเอาจังมั้ง นะครับก็อาจจะต้องถ้าอะไรต้องมีกฎหมายก็ต้องมี ไม่มีก็ใช้มาตรการ ยังไม่มีก็ต้องใช้มาตรการโดยเฉพาะยิ่งเราต้องช่วยเหลืออย่างเช่นเกษตรกร ข้าว ช่วยไร่ละ1,000 บาท วันนี้ถ้าตรงไหนเผาไม่ให้ มีอะไรไหมก็ไม่ให้อ่ะ ก็เผาทำไมอ่ะ
แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะซึ่งไร่ละ 1,000 บาทค่ะมีความชัดเจนว่าถ้าหากพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มนี้หรือว่าทั่วประเทศนะคะที่มีการประกาศออกมาจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำสิ่งนี้ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือหรือว่าชดเชยมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐอย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาทด้วยวันนี้มีการประกาศออกมาชัดเจนจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันที่ 17 มกราคม 2568 นั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะอยากรับสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาทเรื่องนี้สำคัญมากๆติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือนที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรมีการประกาศออกมาจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของมาตรการบริหารการจัดการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่น PM ละอองขนาดเล็กนะคะไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือว่า PM 2.5 ทางภาคการเกษตร ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ หรือว่าฝุ่น PM 2.5 ค่ะทำให้เกิดมลพิษนะคะทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 อันตรายต่อสุขภาพและก็อากาศบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีในเรื่องของการประกาศออกมา โดยนั้นจะสรุปรายละเอียดนะคะ เป็นข้อๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ซึ่งการประกาศนี้เป็นการประกาศจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงวันที่ 17 มกราคม 2568 ในเรื่องของการเผาในพื้นที่การเกษตรในช่วงเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 หลังจากนั้นค่ะ ถ้าหากมีการเผาเกิดขึ้น ภายหลังจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ เขาจะมีการบันทึกข้อมูล ผ่านเกษตรกรที่มีประวัติในการเผาในพื้นที่ โดยจะมีการส่งหนังสือไปยังทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวแทนผู้นำชุมชน ประกาศให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบนะคะ ถึงรายละเอียดเงื่อนไขของการประกาศในครั้งนี้ค่ะ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการเผาเกิดขึ้นในพื้นที่ของท่าน อาจจะลักลอบเผาอาจจะเผาในพื้นที่ของคนอื่น ไม่ว่ากรณีใด ๆนะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการบันทึกประวัติไว้ชัดเจนว่าท่านมีการเผาในพื้นที่การเกษตรของท่าน แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ จะมีการดำเนินโครงการในเรื่องของการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรกำหนดคุณสมบัติให้เกษตรกรที่สามารถเข้าร่วมโครงการ ต้องไม่เป็นผู้ที่มีประวัติในการเผาในพื้นที่เกษตรกร ถึงจะเข้าร่วมโครงการต่างๆของทางภาครัฐได้ เพราะฉะนั้นใครที่เผาแล้วก็เป็นเกษตรกรที่มีประวัติในเรื่องของการเผาในพื้นที่เกษตรกรของท่าน จะไม่ได้รับสิทธิ์ดังนี้ 1. ท่านขาดคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการ ทุกโครงการถูกตัดสิทธิ์โครงการจากทางภาครัฐ แม้กระทั่งไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะคะ หากมีประวัติในการเผาในพื้นที่เกษตรของท่าน ยกเว้นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติค่ะคุณผู้ชม และมีการขาดคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการหรือว่าตัดสิทธิ์ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2570 เลยค่ะ เป็นระยะเวลา 2 ปีด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งลงวันที่ 17 มกราคม 2568 โดยนายอิทธิศิริลักษยากรค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมรณรงค์ไม่เผาเพื่อไม่เสียสิทธิ์ไม่สร้างมลพิษ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และก็รักษาไม่ทำลายดินด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ